มันชี้อ่ะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเราจะเจอทางออกแล้วเราก็เปิดเข้าไปเลยแค่นั้นแหละมันต้องกดเลขตามลำดับ
มานี่มานี่มานี่
They don't like the light เขาไม่ชอบไฟเหรอ
เนี่ยไฟแดงคือมันอยู่ใกล้เนี่ยสีเขียวแปลว่ามันไม่อยู่แล้วลงได้ นี่ไงมันจะอยู่อย่างนั้นแหละ
มันขึ้นมาไงอ่ะ
แล้วหน้ายิ้มเต็มหมดเลยเพื่อน
มันจะมีทางลงแบบเดิมเนี่ยแหละ ก็ใช่มันจะมีทางลงแบบเดิมอะ
ไอเวนอ่ะกูตาย
ใช่ก็คือห้องข้างบนอาจจะล็อกแล้วเราต้องไปกดเลขตามลำดับ
อ้าวมันมีแค่ไอ้หน้ายิ้มนี่ ไอฟิว
ไอ้ไปดูตัวอะไร
อะไรเพื่อน What the fuck
วิ่ง ไปเร็วโอ้โหโอ้โห วิ่งไปเร็วถ่วงเวลาให้แล้วไอ้เจฟได้เสียสละตัวเองไปแล้ว
ไอ้ยิ้มมันไม่ได้
<laughs> อ๋อคือกูเข้าใจทุกอย่างแล้วมันเป็นโลกคู่ขนานนะประตูไหนที่ล็อกมึงต้องไปเปิดข้างล่างแล้วให้อีกคนหนึ่งเข้าไปเจฟโดนตัวปลอมเล่น
เปิดได้ไง ติดเล่นไปหน่อยนะ
เจม มึงไม่
นี่เหี้ยตัวปลอมมาแล
ไปเล่นกับไอ้ฟิวมา
ช่วยเพื่อนน่ะ
้วตัวปลอมวิ่งมาหากูไม่หยุดเลยแป๊บหนึ่งนะมึงกูโดนตัวปลอมไล่กูขอเวลาแป๊บหนึ่ง
นะ
เปิดให้เรา
เปิดได้แล้วจ้า
เปิดยัง โอเค
น่าจะห้องสุดท้ายแล้วเขียวแล้วเพื่อนเขียวแล้วได้แล้วอ่ะ
ใช่แล้วก็ไปเทส
เทปทำไอฟิวเข้าไปก่อนไอฟิวเดี๋ยวกูไม่รู้ว่ากงแม่งขึ้นมาอย่างนี้
แล้วมึงไปแล้ว เนี่ยกูบอกแล้วให้เพื่อนไป trade จบก็แต่แรกแล้ว
พอ
เนี่ยแล้วหลายคนก็คือผัดกัน trade มาได้เลย
มันใส่หัว
เออ อืมวิ่งหนีเอาตัวรอดเสียงอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เหยียบสองคนอีกคนหนึ่งวิ่งผ่านประตู
เหยียบอยู่อะ มันต้องเหยียบสองคนอ่ะอ่ะแล้วกูต้องไปซ้ายปะ
ฟิว
ฮะ
วิ่ง
เอ้ยไอ้เจมส์
มาเหยียบ เหยียบ
เอ้า
ไอ้ฟิวไอ้เหี้ย
พวกนายแม่ง
อ้าว
ไอ้เหี้ยโดนแดก
พวกนายแม่ง โคตรทำร้าย
กูไม่รู้
กูไม่รู้กูขอโทษ
กูทำ
กู
เพื่อนอะไรเจมส์
แล้วพอเจฟกดสวิตช์ประตูซ้ายน่าจะเปิดแล้วทีนี้เราก็ run for your life ละมาแล้ว
ไม่ทำไมประตูไม่เปิด
เจฟมาแล้วเจฟมาแล้วไปเร็ว
อ๋อ
โจ๊ก W ค้างไว้เอก็ดีพอ
โอ้ยกูโดนแน่
กูโดนแดกแล้ว กูโดนแดกแล้วเจฟ
แล้วทำไมพวกมึงรอดอีกแล้ว อ๋อผิดทางทางตันกลับ
แล้วเพลงมันมากเลยที่หาย
ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้มันตัน
ไอ้คิวมันประตูตัน กูว่าเราลงผิดละ
มันลงผิดอ่ะมันบอกให้ตามถือฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไอ้ฟิว
ไม่รู้อะ
แต่กูชอบเพลงเมื่อกี้มากมันต้องถือเลื่อยมาเปิดประตู
แตกเลย
เลยเร็วเข้าเร็วเร็ว
เลื่อยอยู่ กูเลื่อยอยู่
เหี้ย
เปิดประตูให้หรือยัง
มันตามหลังไอเซฟมาติดมากอะ ติดแบบ
อืม
กูว่า speed ขนาดนี้โดนเบรกทีเดียวคือแตกแน่ๆ
ไอ้ฟิวโดนหลอกที่เดิม
เปล่ากูเผื่อมันแบบต้อง trigger อะไรอย่างเงี้ย
ซ้ายขวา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 ไอ้ฟิวนะ
เหี้ยพี่
ปุ่มเลย
เพราะเราอู่เล่นเสร็จเราจะได้แซงหน้าอู่ไปเลย
What the fuck อ้าว อ้าวเหี้ย ซ้ายขวา ขวานี่นะ
ไอ้เหี้ยขวา
เออนั่นไงซ้ายถูกแล้ว ขวามันตันไม่ใช่เหรอ
อ้าว ซ้ายมันมีเนี่ย
มันมีหน้ายิ้ม
อ๋อนี่ ถูกแล้ว
ไปแล้ว โอ้ ไอฟิวกดทีเดียวพอ
นี่ตัดแล้ว
Nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.